สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยในรูปแบบออนไลน์ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยไม่สามารถเปิดภาคเรียนปกติได้ในวันที่ 17 พฤษภาคม แต่ก็ไม่ได้เป็นการหยุดการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคนค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยมีเกร็ดความรู้ภาษาไทยเล็กๆ มานำเสนอนักเรียน ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าเวลาที่เราเนี่ยเข้าไปในแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆนะคะโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะใช้คะค่ะไม่ถูก เอ๊พิมพ์ว่าขอบคุณนะค่ะหรือขอบคุณนะคะ ใช้ค่ะไม้เอกหรือไม่มีไม้เอกนะยิ่งเลื่อนไปใน Facebook นะคะตามคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยใช้คะค่ะไม่ถูกเลย แล้วตัวเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบไหนที่เรียกว่าใช้ถูกใช่ไหมคะนักเรียนเกิดคำถามนี้กันบ้างหรือเปล่า หรือว่าเห็นผู้ใหญ่หลายๆคนหรือเพื่อนนักเรียนเนี่ยใช้ผิดกันบ้างไหม คุณครูมีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้ดูค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างคุณครูในโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูแพร
สวัสดีค่ะครูบังเอิญ เป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้โควิดกักตัวอยู่บ้านคะครูแพรดูแลตัวเองด้วยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเนี่ยขนาดเป็นบทสนทนาของคุณครูในโรงเรียนนะคะ ยังมีคุณครูบางท่านเนี่ยใช้คะค่ะไม่ถูกเลย แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า คุณครูเอิญหรือคุณครูแพรเนี่ยที่ใช้คะค่ะถูก เอ เห็นไหมคะ ขนาดเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างเนี่ยใช้คะค่ะผิดเนี่ยแสดงถึงว่าไงคะ แสดงถึงความไม่น่าเชื่อถือเลยใช่ไหมลดความน่าเชื่อถือของเราลงไป ดังนั้นเนี่ยเราควรใช้คะค่ะให้ถูกต้องนะคะ อยากรู้ไหมเอ่ยว่าหลักการใช้คะค่ะที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงแล้วคะกับค่ะเนี่ยมันใช้ต่างกันยังไง วันนี้คุณครูมีเทคนิคเล็กๆมาฝากค่ะ มาเริ่มที่คะนะคะ คะเนี่ยจะใช้ต่อหลังกับประโยคคำถาม ยกตัวอย่างเช่น เท่าไหร่คะ ไปไหนกันคะ พี่คะ ทางนี้ใช่ไหมคะอีกครั้งนะคะ คะจะใช้ต่อหลังประโยคคำถาม ยกตัวอย่างเช่น เท่าไหร่คะ ไปไหนกันคะ พี่คะ ทางนี้ใช่ไหมคะและอีกหนึ่งกรณีนะคะก็คือใช้ต่อหลังคำว่าสิและคำว่านะ ยกตัวอย่างเช่น เชิญสิคะ หรือ ขอบคุณนะคะ หลายๆคนนะคะจะใช้คำว่าขอบคุณนะคะจำไว้ว่าคำว่าขอบคุณนะคะไม่มีใช้อยู่บนโลกใบนี้นะคะ ต่อมาคำที่2คือคำว่าค่ะคำว่าค่ะจะมีไม้เอกเนาะ กรณีที่1จะใช้ต่อหลังประโยคคำตอบ ยกตัวอย่างเช่น ใช่แล้วค่ะ ไปด้วยค่ะ หรือจะเรียกว่าประโยคบอกเล่าก็ได้เนาะ ต่อมากรณีที่2นะคะ ใช้ต่อหลังประโยคบอกเล่า ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ หนูจบป.3 แล้วค่ะ ทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลักการใช้คะค่ะง่ายๆ เริ่มที่คะก่อนนะคะ 1 ใช้ต่อหลังประโยคคำถาม เช่น เท่าไหร่คะ ไปไหนกันคะ เป็นต้นนะคะ 2 คะจะใช้ต่อหลังคำว่าสิและนะ เช่น เชิญสิคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่มีอยู่บนโลก ต่อมาคำว่าค่ะ 1 ใช้ต่อหลังประโยคคำตอบ เช่น ใช่แล้วค่ะ ไปด้วยค่ะ 2 ต่อหลังประโยคบอกเล่า เช่น สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ หนูจบป.3 แล้วค่ะ ผ่านนะคะ ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหม ต่อมา ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วและมั่นใจว่าใช้ได้ถูกต้องแน่นอน คุณครูเอิญจะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำนะคะ ถ้านักเรียนทำแบบทดสอบนี้ไม่ได้เต็ม แปลว่านักเรียนไม่ผ่านและไม่ใช่คนไทยที่ถูกต้อง ไปเริ่มข้อ1กันเลยนะ พร้อมไหม เดี๋ยวครูจะมีเวลาให้ทำ ข้อที่1 คำถามมีอยู่ว่า คำใดเขียนถูกต้อง กอไก่หรือขอไข่ มีเวลาให้ทำ ติ๊กตอก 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 ในห้องส่งตอบอะไรกันคะ ตอบอะไรกันเอ่ย ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ไหม สวัสดีค่ะ เป็นประโยคบอกเล่า โอเค ใช้ค่ะ ใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่2 คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดเขียนถูกต้อง กอไก่หรือขอไข่ ตอบข้อไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 ตอบข้อ ขอไข่นะคะ ขอบคุณค่ะ เพราะว่าเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองใช่ไหมคะ มาถึงข้อนี้แล้วใครยังถูกหมดอยู่ โอเค เก่งมากเลย ต่อมาข้อที่3นะคะ ข้อที่3 ข้อใดเขียนถูกต้อง กอไก่หรือขอไข่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อไหนเอ่ย กอไก่หรือขอไข่เอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ตามกฎที่คุณครูเอิญสอนใช่ไหมคะ ก็คือหลังคำว่าสิกับนะใช่ เอ้ย ใช้คำว่านะคะ ใช่ไหมคะ ต่อมา ข้อใดเขียนถูกต้อง กอไก่หรือขอไข่เอ่ยคะ กอไก่หรือขอไข่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ ขอไข่นะคะ ไปไหนมาคะใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถามใช้คะ โอเค เก่งมาก ต่อมานะคะ ต่อมา คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดเขียนถูกต้อง ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ใครตอบได้ ตอบข้อกอไก่อยู่นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นประโยคคำตอบหรือประโยคบอกเล่านั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมา ต่อมา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อใดเขียนถูกต้อง ข้อไหนเอ่ย ข้อไหนเอ่ย ข้อนี้ง่ายมาก ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ ขอไข่ 10 บาทค่ะ เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมง่ายนิดเดียว ต่อมา ต่อมา ข้อใดเขียนถูกต้อง กอไก่หรือขอไข่คะ กอไก่หรือขอไข่ ไม่มีค่ะเนี่ย ไม่มีค่ะ มันเขียนกอไก่หรือขอไข่ ตอบข้อกอไก่ค่ะ เพราะว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำตอบใช่ไหม ใช้ไม่มีค่ะ กอไก่ถูกต้องเลย เหมือนจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะตั้งสติ ข้อใดเขียนถูกต้อง กอไก่หรือขอไข่ คุ้นๆไหมคำว่าสี่ คำว่าสี่หลังสี่คืออะไรคะ ได้สิคะเนี่ยต้องตอบข้อไหน กอไก่หรือขอไข่ ตอบข้อไหน ข้อไหน ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ หลังคำว่าสี่กับคำว่านะใช้คำว่าคะใช่ไหมคะ สุดท้ายนักเรียนคนไหนที่ทำได้เต็มบ้าง โอ้ เยอะเลยใช่ไหมคะ ใครที่ยังทำแบบทดสอบไม่ได้เต็ม ครูเอิญขอแนะนำให้กลับไปเรียนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองหรือว่าบุคลากรของโรงเรียนเนี่ย อยากให้ทำแบบทดสอบนี้ได้เต็มกันนะคะ เพราะว่าการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณครูเอิญขอทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนจะจากกันในวันนี้เนาะ คะใช้กับประโยคคำถาม เช่น ทำอะไรอยู่คะ สวยไหมคะ ส่วนค่ะใช้กับประโยคบอกเล่า เช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนคำว่านะคะ มีแต่นะคะ ไม่มีนะคะ คำว่านะคะเนี่ยไม่มีอยู่จริงบนโลกนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าสิ่งนี้นะคะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่หากเราใช้อย่างถูกต้องเนี่ยก็จะสร้างเสน่ห์และความน่าเชื่อถือให้กับตนเองอย่างมหาศาลเลยแหละค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้นะคะให้ถูกต้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ